สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ มีท่านใดได้ดู The Eve บ้างแล้วเอ่ย เรื่องนี้นะคะ on air ไปแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะทางVTV Thailand นะคะ ก็เป็นสงครามสายลับนะคะ ที่นำแสดงโดยคุณโอฮาวแล้วก็คุณจางฮุ่ยเหวินค่ะสำหรับคุณโอฮาวนั้นนะคะ ก็ดูทะมัดทะแมงแล้วก็เหมาะมากๆเลยหน่วยก้านดีนะคะ กับการที่จะมาเป็นสายลับนี่แหละค่ะดูแล้วเชื่อนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ หวานก็ไปดูมาแล้วว่าคำวิจารณ์เป็นอย่างไรบ้างที่ประเทศจีนนะคะ เอาเป็นว่าเริ่มต้นด้วยรอบปฐมทัศน์นะคะครองอันดับหนึ่งบน Beijing TV ของจีนเลยค่ะ เป็นสถานีดาวเทียมนะคะ Beijing TV แล้วก็ได้อันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ในอันดับหนึ่งไปตลอดทั้งอาทิตย์นี้เลยล่ะค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ถูกใจนะคะ ถูกจริตของคนจีนนั่นเองค่ะสำหรับสถานีโทรทัศน์นะคะ เขาเพิ่งได้ดูกันไป 2 ตอนเพื่อนๆ แต่พวกเรานะคะ น่าจะได้ดู 5 ตอนเนาะเมื่อคืนนี้มีใครดูบ้างเอ่ยหวานดูนะ แต่หวานดูได้ประมาณ 3 ตอนเท่านั้นนะคะ ก็เปลี่ยนไปดูเรื่องอื่นก่อนนะคะ ก็เอาเป็นว่าเฉลี่ยเฉลี่ยไปเพราะว่าซีรีส์จีนเยอะมากค่ะ แต่ดูแล้วนะคะก็ถือว่าถูกจริตนะคะ ก็มีความตื่นเต้นดีค่ะสำหรับในตอนเริ่มเรื่องนะคะ ก็เหมือนกับที่หวานเล่าไปเลยที่เคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือทางด้านของพระเอกนะคะกับนางเอกเนี่ยนางเอกจะเป็นนักศึกษาที่หัวก้าวหน้ามากๆเลยค่ะสำหรับทางด้านของโอฮาวนะคะของพวกเรานั้นก็จะเป็นเหมือนกับเรียกได้ว่าเป็นสายลับสุดหล่อนะคะสุดหล่อหล่อที่สุดในเรื่อง <laughs> กับนางเอกของพวกเราก็จะเป็นนักศึกษาหญิงที่มีหัวก้าวหน้านะคะ ทั้งคู่นี้ปกติแล้วนะคะ ก็จะเป็นชีวิตของพวกเขาเหมือนกับเส้นคู่ขนานไปเรื่อยๆแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เส้นอารมณ์มันก็ต้องมาเจอกันแล้วก็บรรจบกันได้ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ เรื่องนี้มีการวางตำแหน่งของสายเลือดของสงครามสายลับอะไรแบบนี้ในตำนานมีให้เราเห็นถึงกลิ่นอายนะคะในเนี้ยคือบอกได้เลยว่ามีโหมดความรักนะคะโหมดความรักมันก็กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องค่ะ แต่ตอนเริ่มเรื่องมันก็จะยังไม่ได้แบบรักกันแน่นแฟ้นเนาะระหว่างพระเอกกับนางเอกนะคะ แต่ว่าเห็นวี่แววแล้วล่ะค่ะ <laughs> เห็นวี่แววแล้วนะคะ อย่างในตอนที่ 3 เราก็รู้แล้วล่ะว่าเดี๋ยวโหมดความรักมันก็ต้องมาอย่างเข้มข้นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ หวานว่าลักษณะของการเล่าเรื่องเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นแบบเล่าเรื่องอะไรที่เป็นจริงจังสุดๆนะคะ แต่ว่าในช่วงของการเริ่มเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นการเล่าเรื่องในแนวที่แบบให้พวกเรานะคะมีความสนใจกับเนื้อเรื่องในตอนถัดไปมากกว่าคำว่านะคะการเล่าเรื่องอย่างจริงจังก็คือไม่ได้เริ่มต้นด้วยฉากที่มีการสู้รบกันแบบแน่นๆ แล้วก็ไม่ได้มีการบอกเล่า ประวัตินะคะขององค์กรนั้นองค์กรนี้อย่างแบบออกมาอย่างจริงจังอ่ะเพื่อนๆมันเป็นการเหมือนกับบอกเล่าชีวิตความเป็นอยู่ของตัวละครก่อนนะคะทำให้พวกเราเนี่ยได้มีพื้นฐานแล้วก็คุ้นเคยกับตัวละครแต่ละตัวว่ามันมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะแต่หวานเพิ่งดูไป3ตอนถ้าเพื่อนๆที่ดูไปแล้ว5ตอนหรือเนี่ย5ตอนอาจจะมีข้อมูลที่มากกว่าหวานนะคะอย่างไรก็ตามก็มาแชร์กับหวานได้ที่คอมเมนต์นะคะว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าอย่างไรแต่สำหรับเรื่องนี้หวานว่าพระเอกเขาดูหล่อขึ้นไหมโอห้าวนะคะ เรื่องนี้ดูหล่อขึ้นแล้วก็มีความพร้อมในเรื่องของหุ่นมากกว่าในเรื่องต่างๆที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะไอ้ฉากการต่อสู้บนท้องถนนนะคะจริงๆแล้วลายของการต่อสู้อ่ะตรงเนี้ยเพื่อนๆเหมือนเคยเห็นปะหวานเหมือนเคยเห็นนะเป็นในแนวของแบบหนังแบบเซี่ยงไฮ้อ่ะเซี่ยงไฮ้แบบโบราณโบราณอ่ะเราจะได้เห็นท่าทางการต่อสู้แบบที่คุณโอฮาวนะคะต่อสู้ให้พวกเราดูเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาค่ะหวานไม่ได้บอกว่ามันล้าสมัยนะคะแต่หวานกำลังจะบอกว่าคือแบบเนี้ยในแนวเนี้ยการสู้รบในเส้นที่เป็นบูบูเหมือนที่คุณโอฮาวแสดงเมื่อวันที่ 29 นะคะเมื่อคืนนี้ก็คือถูกใจสำหรับท่านผู้ชมที่เรียกได้ว่า สูงอายุนะคะนิดนึงแต่ไม่ถึงกับขั้นแบบชราภาพนะคะคือในช่วงของวัยกลางคนขึ้นไปอ่ะจะมีความคุ้นเคยว่าอุ๊ยตายแล้วมันเหมือนกับซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์จีนที่มีการต่อสู้กันเมื่อสมัยก่อนนะคะแนวฮ่องกงแนวเซี่ยงไฮ้อะไรแบบนี้ซึ่งสามารถจะทำให้ผู้ชมหวั่นว่าดูได้อย่างเพลินๆนะคะเหมือนเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอะไรแบบนี้ค่ะดูนั่งดูไปก็อมยิ้มได้เลยนะคะเหมือนดูเพื่อนเก่ามาลำมวยให้ดูประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็คุณโอฮาวแสดงได้ดีนะหวานก็ว่าสมแล้วกับเรตติ้งที่ได้อันดับหนึ่งของทาง Beijing TV เขานะคะส่วนสำหรับทาง Tencent นั้นก็ต้องรอเนาะแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งจะต้องรอนะคะเพื่อนๆรอประมาณ7วันนะ1อาทิตย์ก็จะมีผลสรุปนะคะของเรื่องราวของเรตติ้งแล้วก็ความ popular ของนักแสดงออกมานะคะก็ประมาณ1อาทิตย์แต่สำหรับทีวีนั้นก็จะมีอะไรที่ ดูได้เป็นวันๆเลยนะคะว่าเรตติ้งของแต่ละวันเทียบนะคะรายการนี้ละครนี้กับละครเรื่องอื่นๆนั้นเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ที่ฉายอยู่บน Beijing TV นั้นก็โดน The Eve นะคะแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะทีนี้ในบรรดานะคะของฉากที่เปิดตัวเนี่ยหวานชอบในฉากที่คุณโอห้าวนะคะออกมากินเกี๊ยวอะค่ะฉากนั้นดูคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ฉากกินเกี๊ยวกับเหล่าพี่ๆน้องๆของเขานะคะที่แบบเป็นลูกผู้ชายกันเนี่ยทั้งโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เห็นแล้วว่ามันเหมือนกับว่าตัวละครนะคะคือแสดงได้เป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็แสดงสิ่งสำคัญในจิตใจของพวกเขาออกมานะคะผ่านการกินเกี๊ยวกันนี่แหละเพื่อนๆชอบฉากนี้หวานรู้สึกว่าเล่นได้เป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะคะแล้วก็เงื่อนไขเบื้องต้นนะคะของ ของพระเอกเนี่ยก็คือว่าความเป็นความสนิทแล้วก็มิตรภาพที่มีในกลุ่มของคนที่ทำงานอยู่ที่ท่าเรือด้วยกันน่ะเพื่อนๆก่อนที่พวกเขานั้นจะต้องถูกสถานการณ์นะคะบีบบังคับให้ต้องมาทำงานให้กับทางรัฐที่แบบต้องมาเป็นหน่วยข่าวกรองแบบจำเป็นอะไรแบบนี้นะคะซึ่งบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องราวที่มีการปูนะคะปูแนวทางมาก่อนว่าตัวละครนั้นน่ะแต่ละตัวโดยเฉพาะพระเอกเนี่ยมีความน่าสนใจณจุดไหนบ้างก็คือไม่ได้เปิดมาแล้วก็เป็นสายลับที่เก่งกาจอะไรเลยเหมือนกับเรื่องอื่นๆนะคะคือมาแบบธรรมดาธรรมดาเลยค่ะก็เรียกได้ว่าใช้ทักษะการเล่าเรื่องมาอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับในซีรีส์เรื่องที่เป็นสงครามสายลับแบบเรื่อง The Eve นะคะแล้วครอบครัวของพระเอกแล้วก็คนที่อยู่รอบๆตัวของพระเอกนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยหรือว่าจะมีใครมาช่วยอุปถัมภ์อะไรแบบนี้เราก็จะได้เห็นชีวิตของพวกเขานะคะว่า ก็นอกจากที่จะต้องทำให้ตัวเองรอดแล้วนะคะมีงานทำแล้วก็ต้องส่งแบบน้องเรียนด้วยไม่ว่าจะเป็นน้องสาวน้องชายอะไรแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเนี่ยก็ต้องเอาเงินนะคะมาช่วยนะคะหาเงินมาช่วยแล้วก็เงินออมอะไรอย่างนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าคือในเรื่องนี้พระเอกก็ไม่ได้รวยเอาง่ายๆนะคะก็เป็นคนที่ต้องสู้ชีวิตนั่นเองค่ะแล้วก็การที่ทุกอย่างนะคะของการปฏิสัมพันธ์ของครอบครัวนี้ก็จะไปเกิดขึ้นที่ร้านเกี๊ยวร้านนี้แหละค่ะเพื่อนๆก็เลยรู้สึกว่าฉากที่อยู่ที่ร้านเกี๊ยวโดยเฉพาะฉากที่พระเอกก็นั่งกินเกี๊ยวอยู่กับเหล่าบรรดาคนสนิทนะคะมันก็มีความรู้สึกถึงความอบอุ่นแล้วก็มิตรภาพนะคะที่ยังไงยังไงเขานั้นก็จะต้องรักษามิตรภาพอันนี้ไว้แล้วก็ทำให้คนที่เขารักนับถืออะไรเงี้ยก็จะต้องมีชีวิตที่ปลอดภัยนะคะแล้วสำหรับฮีโร่แน่นอนว่านะคะนอกจากมิตรภาพที่ต้องมีแล้วเนี่ยก็จะต้องมีความเมตตากรุณาแล้วก็มีความยุติธรรมรักความชอบธรรมด้วยแล้วค่ะซึ่งนะคะฉากต่างๆเนี่ยที่มันเกิดบริเวณร้านเกี๊ยวนะคะหวานว่ามันหล่อหลอมลักษณะบุคลิกภาพที่หล่อขึ้นมาอีกค่ะของตัวละครนะคะของโอฮาวนั่นเองซึ่งหวานคิดว่าเป็นฮีโร่ที่มาได้อย่างธรรมชาติมากค่ะแล้วก็เราก็จะเห็นภาพว่าเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับกองกำลังนะคะที่เป็นฝ่ายรัฐนะฝ่ายคอมมิวนิสต์นะคะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าปูทางมาได้ดีทีเดียวนะคะในช่วงเริ่มเรื่องค่ะเอาเป็นว่านะคะหลังจากเปิดเรื่องมาเนี่ยก็หวานดูไป3ตอนหวานว่าโครงเรื่องแล้วก็ทักษะการเล่าเรื่องของเขานั้นก็มีความแปลกใหม่นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันก็ยังเป็นละครนะเพื่อนๆมันก็ยังมีข้อบกพร่องอยู่แต่ว่าไม่ได้จะไป ไปนั่งแบบจ้องนะคะ <laughs> ไม่ได้จะไปจ้องหาข้อบกพร่องของเขาเพราะเราดูละครนี้ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะและนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ชอบดูเช่นเดียวกันนะคะสำหรับสงครามสายลับแบบนี้ค่ะแล้วก็ลุ้นไปนะคะว่าพระเอกของพวกเราจะได้รับบาดเจ็บไหมน่าอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปแล้วก็จะถูกจับได้ไหมน่านะคะนี่ก็เป็นเสน่ห์นะคะของละครแบบสายลับนี่แหละค่ะก็ถามว่าเดินเรื่องเร็วไหมหวานว่าเดินเรื่องกำลังพอดีพอดีอ่ะถ้าเกิดว่า ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดหนึ่งก็จะเรียกว่าช้าแล้วค่ะแต่ถ้าเร็วกว่านี้อีกนิดนึงยังเร็วได้ไหมเร็วได้ยังเร็วได้อีกนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วหวานว่ามันเป็นการเดินเรื่องในแนวที่ไปได้เรื่อยๆแบบที่ถ้าอีกนิดหนึ่งมันก็จะเรียกว่าช้าแล้วนะคะก็ขอให้นะคะในโครงเรื่องแล้วก็การดำเนินเรื่องถัดๆไปเนี่ยก็ให้มันไม่ช้าไปกว่าในแนวของ 1-3 ตอนแรกที่หวานดูมานะคะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะทำให้จุดสนใจเนี่ยมันลดลงเพราะว่า มันช้าไงถ้าเวลาเราดูละครอะไรที่มันเดินเรื่องช้าๆมันจะเหมือนกับว่าอุ๊ยตายแล้ววันนี้เรือมันก็ไปได้นิดเดียวเท่านั้นนะคะแล้วเดี๋ยวอีกวันหนึ่งเอาบทมันก็ดูวนๆอะไรอย่างนี้แล้วค่ะมันจะทำให้เสียความน่าสนใจไปนะคะก็ขอให้ The Eve เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบเดินเรื่องได้กระชับแล้วก็ไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ยังโอเคนะคะแต่ว่าอย่าช้ากว่านี้ค่ะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้แล้วนะคะอย่างไรก็ตามพระเอกนั้นก็ต้องเป็นผู้ที่มีสมองนะคะแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ต้องสู้อย่างสุดกำลังเช่นเดียวกันส่วนนางเอกของพวกเรานั้นนะคะเป็นนักศึกษาหัวก้าวหน้าเพราะฉะนั้นเรื่องราวของคำพูดนะคะบทพูดยาวมากค่ะเพื่อนๆก็บางทีก็จะรู้สึกเหนื่อยนิดๆเหมือนกันนะคะตอนที่ฟังนางเอกพูดนะคะเพราะว่าบางบทพูดก็ยาวเช่นเดียวกันแต่ไม่เป็นไรเข้าใจได้ค่ะก็ผู้ที่เป็นนักศึกษาหัวก้าวหน้าก็มัก จะมีบุคลิกของความเป็นผู้นำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการพูดอะไรเงี้ยก็จะต้องพูดได้เก่งแล้วก็พูดได้ยาวนานยืนได้ยาวนานด้วยนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ การเป็นนักศึกษาหัวก้าวหน้าอย่างนี้นะคะก็จะต้องมีพระเอกคอยดูแลเนาะเหมือนกับในเรื่องนะคะถ้าเกิดว่าหัวก้าวหน้าแล้วยืนเดี่ยวๆอยู่เนี่ยก็อาจจะโดนแบบสอยล่วงลงมาได้นะคะก็เป็นทั่วๆไปอ่ะที่พวกเราเคยเห็นกันนะคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็มีโครงเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็บทก็ค่อนข้างเข้มข้นนะคะเรื่องราวทักษะการแสดงของดาราถือว่าโอฮาวเป็นรุ่นเก่าในเรื่องแบบนี้นะคะในเรื่องของการต่อสู้เนี่ยแหละค่ะเอาละค่ะก็มาดูเป็นเพื่อนกันนะคะเรื่องนี้แล้วเพื่อนๆที่ได้ดูแล้วคิดเห็นเป็นประการใดบ้างแล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งจะได้ดูนะคะเรื่องนี้ The Eve ชอบกันไหมเอ่ยนะคะก็สามารถจะมาพูดคุยกับหวานได้นะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตในตอนต่อๆไปแล้วว่ามีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวหวานก็จะมานะคะเล่าแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้อีกนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ